โค้ชเตี้ยระดับตำนาน
สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับวันนี้นะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลไทยแลนด์ไฮลักซ์รีโวลีกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมอดีตแชมป์มหากาพย์ของเมืองไทยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับทีมเชี่ยวสมุทรหรือว่าสมุทรปราการซิตี้นะครับทีมอันดับที่3นะครับ ซึ่งคู่นี้ครับจะทำการเตะเวลา 19 นาฬิกา ที่สนามเขากระโดงสเตเดียมของทีมบุรีรัมย์นะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปชมการวิเคราะห์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โค้ชเตี้ยกับทีมงานด้วยนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับทีมเจ้าบ้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเป็นทีมอันดับที่1ครับแข่งมาแล้ว5นัดมีอยู่10คะแนนนะครับส่วนทีม สมุทรปราการซิตี้นะครับแข่งมาแล้ว5นัดมีอยู่8คะแนนนะครับโอ้โหซึ่งถือว่าแต้มยังคู่คี่สูสีกันนะครับ เรามาดูผลการพบกันของทั้ง2ทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ ฤดูกาลที่แล้วนะครับในเลขแรกบุรีรัมย์นะครับ ถือว่าเปิดบ้านแพ้สมุทรปราการซิตี้1-3นะครับ แล้วก็กลับไปเล่นที่ในบ้านของสมุทรปราการซิตี้สมุทรปราการนะครับแพ้บุรีรัมย์1-2ครับโอ้โหซึ่งคู่นี้ถือว่าเป็นสถิติที่ถือว่าเหนื่อยพอสมควรของทั้ง2ทีมนะครับ เรามาดูนะครับ การแข่งขันนัดล่าสุดของทั้ง2ทีมนะครับมาดูกันที่ทีมเจ้าบ้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ถือว่าทำได้ดีพอสมควรครับในการเอาชนะทีมประจวบ2-0ในการไปเยือนนะครับ ส่วนทีมสมุทรปราการซิตี้ถือว่าถูกเปิดซิงนะครับแพ้ให้กับทีมเชียงใหม่ยูไนเต็ด1-3ในบ้านของตัวเองนะครับ เราลองมาดูสถิติ และผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสู่สนามของทั้ง2ทีมนะครับ มาเริ่มกันที่ทางด้าน ทีม เจ้าบ้านบุรีรัมย์ครับกุนซืออเล็กซานเดร์กามาถือว่า วันนี้นะครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานกองหลังตัวแกงชาวอิรักคือโรบิน ซูเลกาที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนนักเตะที่ถือว่าต้องรอเช็คสภาพความพร้อมได้แก่สุพนัทเหมือนตาดิเกาและก็ไมคอนมาเกตว่าจะลงสู่สนามได้หรือไม่นะครับ ส่วนนักเตะคนอื่นๆก็ถือว่าแข็งแกร่งครับพวกอย่างเช่นกัปตันต้นนฤบดินทร์วิรัตโนดมแล้วก็สุภชัยใจเด็ดที่เป็นไม้ตายของทีมนะครับ ส่วนฝั่งผู้มาเยือนอย่างทีมสมุทรปราการซิตี้ของกุนซือมาซาทาดะอิชิอินะครับถือว่าไม่มีผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือมีรายงาน ที่ติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับทำให้ทีมตัวนี้สภาพความพร้อมของทีมครับมีตัวหลักครบ 100% ที่จะลงครับพวก กองหลังจอมแกงเช่นอาริส ซาลิโฟวิชนะครับแล้วก็นพพลพลคำพวกแล้วก็ยูโตะโอโนะที่จะลงสู่สนามให้กับทีมนะครับ เรามาลองดู line up ลายผังนักเตะที่ว่าจะลงสู่สนามให้กับทีมครับมาเริ่มกันที่ทีมเจ้าบ้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผู้รักษาประตูเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับกองหลังคือชิติพัฒน์แทนกลางอภิวัฒน์ง่วลำหินแล้วก็พรรษาเหมวิบูลย์นะครับ คู่กลางคือนฤบดินทร์วิรัตโนดมกัปตันทีมนะครับ กองกลางเป็นพิรดลฉ่ำรัศมีรัตนากรไมคามิเปียพลผานิชกุลคู่หน้าเป็นสุภโชคสารชาติสุภชัยใจเด็ดแล้วก็ซามูเอลโรชานะครับ ส่วนทีมสมุทรปราการซิตี้ครับมาด้วยระบบ 4-4-2 ครับผู้รักษาประตูเป็นปฏิวัติคำไหมนะครับสุพนันท์บุรีรัตน์สรายุทธสมพิมพ์อาลิฟซาลิโฟบิชนะครับชัยวัฒน์บุราณเจริญศักดิ์วงกรกัปตันทีมนะครับนพพลพลคำยูโตโอโนะไดสุเกะคาซาอิชัยวัฒน์ศรีนามงแล้วก็คู่ของหน้าเป้าคือไอริอันโดกอนซาก้านะครับซึ่งคู่นี้ครับเรทเปิดมาที่ ทีมบุรีรัมย์ต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับโอ้โหซึ่งถือว่า ปราสาทสายฟ้านะครับถือว่ากลับมาสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งครับ หลังจากเก็บ10คะแนนจาก5นัด ส่วนสมุทรปราการก็ถือว่าฟอร์มบุญเหมือนกันครับถูกเชียงใหม่ยูไนเต็ดทีมน้องใหม่อัด3-1นะครับถือว่าเกมนี้นะครับการที่บุรีรัมย์ต่อลูกควบผมมองว่าบุรีรัมย์ถือว่าเล่นดีพอสมควรแล้วก็ สามารถปรับจูนเกมรุกนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นราคาที่ หนักพอสมควรแต่ก็ต่อได้นะครับแล้วก็ดักที่สกอร์สูงไม่ได้นะครับฟันธงฟันทิ้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาแน่นอนครับลูกควบลูกครึ่ง 2-0 3-0 3-1 มาแน่นอนนะครับไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ ในท้ายที่สุดครับช่องเรามี3ช่องทางได้รับชมคือ Facebook YouTube Blockdit ครับ The Mustard Seed FC ครับอย่าลืมนะครับ อย่างที่ผมบอกครับตั้งสติก่อนสตาร์ทมีสติในการลงทุนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ